ก็ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big Bear นะครับ ห่างหายไปนานจากการลง mod G T A V นะ วันนี้ก็จะมี mod หก ดาวมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับผม ก็ปกติ ห้า ดาวมันก็จะมีแค่ เอฟ บี ไอ กับหน่วยสวาทนะ ถ้า หก ดาวแต่ก็จะมีพวกทหารออกมาด้วย มีรถถังมี หน่วยสนับสนุน ปกตินะฮะของทหาร ก็ง่ายนะครับตัวนี้หมดไม่ได้ลงยากอะไรเลย ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่ามัน ใช้ยังไงบ้างนะครับเบื้องต้น ขั้นแรกเราก็ เพื่อนๆก็เปิดไอ้เนี่ยนะไป เทรนเนอร์นะ หรือใครไม่มีเทรนเนอร์ก็ ไปทักก่อคดีนะครับให้มันตันที่ห้าดาวนะครับ เดี๋ยวลองดูกัน ของผมก็จะใช้เทรนเนอร์สะดวกดี ให้เพื่อน เปิดนี่ก่อนนะฮะ God Mode ไม่งั้นยืนไม่อยู่นะครับ อ่ะ พอมันครบห้าดาวแล้วนะครับผม มันก็จะมาขึ้น ศูนย์ทับร้อยห้าสิบ ตรงนี้นะ มันก็จะยังไม่เป็นหกดาวนะ ก็จะรอให้แบบว่าเราฆ่าคน เหมือนเพิ่มคดีนะ ให้มันสูงสุดแล้วก็จะมี พวกทหารออกมานะครับผม เนี่ย สี่สิบ หนึ่งคน ร้อยสิบนะครับสองคน เนี่ยครับมันก็จะขึ้นเนี่ย Breaking News แล้วพวกทหารก็จะออกมานะครับผม ก็จะไม่มีแค่ตำรวจแล้วก็จะมีทหารมีรถถังอะไรออกมาไล่ล่าเรานะครับ เวลาพวกทหารมาเนี่ยครับผม มันก็จะขึ้นเป็นจุดแดงๆนะครับไม่ได้ขึ้นเป็น น้ำเงินแดงกระพริบกระพริบแบบนี้ไม่เหมือนพวกตำรวจนะฮะ เวลาทหารมามันก็จะเป็นขึ้นจุดแดงเหมือน enemy ทั่วไปนะครับเหมือนเป็นศัตรูเรานะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เมื่อกี้นี่ไงครับนี่มาแล้วรถหุ้มเกราะ นี่ครับรถ บรรทุกทหาร พอเล่นไปสักพักเดี๋ยวก็จะมีรถถังออกมาด้วยนะครับ อันนี้มันจะมี สองเวอร์ชันนะครับ mod แต่หกดาวเนี่ย รู้สึก แต่ผมลงเป็นเวอร์ชันธรรมดานะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าเวอร์ชัน Ultimate เนี่ยมันจะเป็นยังไง นี่ครับรถหุ้มเกราะ เดี๋ยวผมลอง ขับหารถถังดีกว่า เอา โทษนะครับผม แหมจะขับหา ดันไปเอา เรือมาซะได้ โอ้โห เรียบร้อยแล้ว มาแล้ว นี่ฮะ มีรถถังจิ๋วด้วยนะครับผมเพิ่งเห็น มันยิงระเบิดได้นะครับ ขโมยรถทหารเนี่ย เพิ่งเห็นนะว่ามีรถถังจิ๋วด้วย นี่ครับรถถัง ประมาณนี้นะครับ เป็นรถถังคาร์บอนเนี่ยนะ ยิงไม่ได้เหรอข้างบน รู้สึกว่าจะมีทหารยศใหญ่มาไล่ล่าด้วยนะ ไม่ได้มีแค่แต่งชุดทหาร อ่า เรียบร้อยนะ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงกัน ง่ายๆครับ มอดตัวนี้ เพิ่มความสนุกนิดหน่อยฮะ เวลาโดนไล่ล่านะ สำหรับใครที่เบื่อการมีแค่ห้าดาวนะครับผม เนี่ย จะขนทหารมาไล่ล่าเรานะครับ เนี่ยมีรถถัง โอเคครับผม ไปดูวิธีการลงกันนะฮะ โอเคครับผม ก็มาอยู่ใน ขั้นตอนในการลงนะครับ ง่ายๆนะฮะ ก็เหมือนเดิมครับ อยู่กับเว็บ จี เอ ห้า mod dot com เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมากดลิงก์ที่ใต้คลิปครับผม มี พอกดมาก็จะเป็นนี่นะฮะ คลิป โหมด gameplay นะครับ Army At SixStars Dispatch เนี่ย หนึ่งจุดหนึ่ง โอเค คร่าวๆก็มันจะมีสองตัวนะครับ มี Basic กับ Ultimate นะฮะ ซึ่ง Ultimate นี่ก็เหมือนมันจะเป็น ยังไงอะ มี Battleship เรือรบนะฮะ มีนิวเคลียร์ มีเรือดำน้ำอะไรประมาณนี้ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามัน ต้องลงเพิ่มที่หลังหรือเปล่านะ ผมก็วันนี้จะมาสอนลงตัว Basic เนี่ย มันก็จะมีพวกรถถังที่อยู่ในเกมอยู่แล้วนะครับ ก็จะออกมาไล่ล่าเรา โทษทีนะ ลิ้นพันกัน ไล่ล่าเรานะครับผม ตัว Basic นี้ก็ มีรถถัง มีทหาร มีรถหุ้มเกราะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนเพิ่ม option หกดาวขึ้นมาให้เรานะครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างเวลาเรา เป็นคดีแล้วก็จะมีหน้าต่างมุมซ้ายมือบนนะในเกม เหมือนเราเป็นข่าวโดนไล่ล่าอะไรอย่างงี้เนี่ย นี่ฮะ ภาพตัวอย่างก็จะมีดาวเพิ่มมาเหลืองๆเนี่ย นี่ประมาณนี้ ลงไม่ยากครับตัวนี้ โอเค ขั้นตอน แรกนะฮะ ดาวน์โหลดตรงนี้เลยครับ เหมือนเดิมครับ กดดาวน์โหลด แล้วก็เหมือนเดิมครับ ผมเคยโหลดไปแล้วก็จะขึ้นแบบนี้ ไม่ต้องตกใจนะ อ่ะ เปิดไฟล์มานะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ พักหน้าจอไปก่อน จะมี สามจุดศูนย์ Ultimate นะ ที่ผมบอกไปข้างต้น Army นี่ ตัวนี้เราจะมาลงเจ้า Army วี สอง เนี่ย ลากมา ปิดไปเลยครับ ไปที่โฟลเดอร์เกมนะฮะ สำหรับใครที่ ลงไว้ที่ไหนนะฮะก็เข้าไปตรงนั้นนะฮะ ส่วนผมก็เปิดรอเอาไว้แล้วครับ นี่ แล้วก็ เดี๋ยวก่อน พอเพื่อนๆนะ สมมติว่าเป็น Steam เหมือนผมเนี่ย พอมันเข้าใน Steam Steam App Common นี่แหละก็เข้าตัวเกมนะ ไปที่โฟลเดอร์สคริปต์นะครับ นี่ โอเค ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยลงนะไอเนี่ย เพื่อนๆก็จะไม่มีโฟลเดอร์ Army วี สอง นะแต่ผมลบไปก่อน อ่ะ สำหรับใครที่เข้ามาในโฟลเดอร์สคริปต์นะ ก็จะเป็นสคริปต์ที่เพื่อนๆเคยลงเอาไว้นะครับ แล้วก็เปิดดับเบิลคลิกไป ลากโฟลเดอร์ Army วี สอง ตัวนี้นะครับ นี่ ลาก เข้าไป จบแล้วครับผม การลง หก ดาวนะครับ อย่าลืมลง mod พื้นฐานให้ครบด้วยนะครับ ติดไม่ติดนี่อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ mod พื้นฐานเนี่ย ผมทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับ ลองไปหาดูในคลิปเก่าๆของผมได้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะ แค่นี้เองสำหรับ mod ตัวนี้ง่ายมาก ก็ คลิปผมเปลี่ยนการสาธิตวิธีเล่นก็เอาไว้ต้นคลิปแล้ว การปิดคลิปก็จะมาอยู่ในขั้นตอนการลงนะ เพื่อนๆต้องดูตั้งแต่แรกเลยนะว่าผมสอนวิธีการเรียกใช้ให้มัน ครบ หก ดาวอย่างไรนะครับ แต่ตอนนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะ การลงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Big Bear ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ